คนเราตอนมีชีวิตอยู่ มีเงินก็ไม่ใช้ ตายไปแล้วก็ยังใช้เงินไม่หมด หวางปินเหยา นักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ในเจ้อเจียง เสียชีวิตในขณะที่อายุยังไม่มากนัก เหลือเงินฝากไว้ให้ภรรยา หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน และภรรยาได้แต่งงานใหม่ กับคนขับรถของคุณหวาง ในสมัยที่คุณหวางยังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่คนขับรถคนนั้นใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสะดวกสบาย เขาก็คิดว่าแต่ก่อน เรานึกว่าเราเป็นคนทำงานให้เจ้านาย อ๋อ ตอนนี้เราเพิ่งเข้าใจแล้วว่า เจ้านายทำงานให้เรามาตลอด ความจริงที่โหดร้ายนี้เป็นตัวแสดงว่า การมีชีวิตที่ยืนยาวสำคัญกว่าความรวย ความหล่อ ความสวย ขอให้ทุกคนหมั่นออกกำลังกายระวังสุขภาพ ใครเป็นฝ่ายทำงานให้ใครนั้นพูดยาก